What's that? มันคืออะไรอ่ะ
เอาไหมครับ เออ
Bumblebee อ่ะถือถือมาโชว์อ่ะ
กางเกงยีนเสื้อชุดนอนน่ารักมาก
ใช่
น่าจะไม่แซวละ น่ารักน่าร
ลูกลูกัพี่อยู่ไหนอ่ะ
ก ลูกพี่คนไหนคะ
ลูก
อ๋อลูกพี่เจนนี่ หนูเป็นน้องของพี่กวินเหรอ
ผมเรียกทุกคนว่าพี่
โอเคถ้างั้นโอเค หลับอยู่ค่ะขอบคุณ
หลับอืม
อ้าวเป็นแสนกว่าแล้วพี่ไปไปไป
อุ้ยจริงเหรอ
จริงว้า
ว้า ย
ย
ไปค่ะ กดอีกค่ะ เอาให้ถึง ถึงเท่าไหร่ดี
จะเข้ามาใช่ไหมจ๊ะ
ตั้งไว้เท่าไหร่ มีของเท่าไหร่ เอางี้ดีกว่า
เออ
ขายให้หมดไปเลยค่ะ
ขายให้หมดไปเลยเหรอไม่ไม่ต้องเหลือเอาไว้ส่งอะไรเลยร้านสะดวกสะดวกซื้ออะไรไม่มี
เดี๋ยวนะหมดสต็อกไปเลย เออ อ่ะลูกค้าขอดูเนื้อกันแดดเดี๋ยวให้ดู อันนี้กันแดดให้ไปสามซองไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ
อ่า เธออ่านจากตรงไหนอะ
เฮ้ย
เอ้ย อ๋อ
นั่นก็ขอดูอยู่เต็มเลย ตั้งแต่ฟิลเตอร์แหละ อีเรื่องแน่เลยเปิดไปพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่น่าเชื่อถือ
กัน ใช้ยังไง ตอนนี้ใช้ก่อนแต่งหน้า กันแดดก็คือใช้ก่อนแต่งหน้าเหมือนกัน
กันแดดก็ใช้ก่อนแต่งหน้า จริงๆอ่ะ ขั้นตอนในการบำรุงผิวที่ถูกต้องคือลงเซรั่มเรตินอลหรือว่ามอยเจอไรเซอร์ก่อน อันนี้สำหรับคนที่รู้สึกว่าหน้าตัวเองอ่ะ ไม่ชุ่มชื้นหน้าแห้งแสบคันนะคะใช้ได้
อืม
แล้วอันนี้ทาไปปุ๊บเราตามด้วยกันแดด ซึ่งกันแดดอันนี้ไม่ได้ขายแถมไปกับถ้าใครซื้อโปรวันนี้นะคะสามสี่เก้าก็จะได้แถมกันแดดไปสามซอง เอาไปลองใช้
อืม
ซึ่งเป็นขนาดทดลองจริงๆเขาเป็นตัวท็อปอะเขามีแบบหลอดด้วยเนาะใช่ปะ
อืม
แต่วันนี้แถมไปให้ลองใช้ก่อนแล้วบอกเลยว่าติดใจแน่นอนเพราะว่าปุ้ยก็ใช้อยู่มันเบา
อื ม
เราชอบกันแดดตัวเนี้ยคือทาไปแล้วมันรู้สึกว่ามันเบา
อ่าฮะขายแป้งหน่อยมาสี่นาทีแล้ว
แล้วพอเรา อ่ะโอเค ขายแป้ง ขายแป้ง ขายแป้งต่อ
อ่ะแปรงแล้วเหรอนี่เพิ่งทาครีมกันแดดเอง
ครีมกันแดดแถมไม่ต้องพูดเยอะ อันนี้คือแป้งเป็นแป้งแบบ
แป้งเจอยังอ่ะ
แป้งผสมรองพื้นที่มีบำรุง ซึ่งจะบอกว่าอุ๊ยแป้งผสมรองพื้นมีบำรุงแล้วมันต่างจากคนอื่นยังไง คนอื่นก็บอกว่ามีบำรุง
ใช่ใช่ เนี่ยหนูอยากรู้มากเลย
เปอร์เซ็นต์ในการบำรุง
อืม
เท่ากับ เราเอาครีมบำรุงมาทาหน้า
เอาก็ไม่ต้องซื้อบำรุงแล้วดิ
ไม่ต้องก็คือ
อ่างั้นยกเลิกมอยได้เลยนะคะ เพราะว่า
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
ขายด้วย
หัวเราะหัวเราะ
ไม่ได้ขายด้วย
ขายด้วย ขายด้วยค่ะ
อ๋อ
เออ
ยิ่งใช้คู่ยิ่งดี
เออใช่
เ
อ๋
ขายด้วย
ออ
อ
จะบอกว่าแป้งที่มีผสมบำรุงเนี่ยก็คือบำรุงแต่ขั้นตอนบำรุงไปจนถึงเมคอัพเลยแป้งตัวนี้คุมมันกันน้ำกันเหงื่อ
เออ
แต่ปุ้ยอะชอบแต่งหน้าแบบ glow glow ทีเนี้ยเทคนิคก็คือลงแป้งเฉพาะบริเวณที่เราไม่ได้อยากให้มันดูเงา
อ่ะเดี๋ยวหนูหยุดเวลาให้หนูมีคำถาม ที่บ้านไม่มีของเล่นกันใช่ไหมเลย ชอบมากเลย
ของเล่นที่สนุกที่สุดคือของเล่นบ้านคนอื่น
โอเค ไปไปต่อ
เธอว่างพาลูกไปเล่นบ้านคนอื่นบ้างแล้วเออได้แล้วจะได้รู้ว่าลูกอ่ะไม่สนุกของเล่นในบ้านสนุกของเล่นบ้านคนอื่นข้าวบ้านคนอื่นอร่อยมีอะไรให้ลูก
บ้านพี่ไปได้ไหมล่ะเออ อ๋อ
ลูกลูกคนไหน
กินไหม
โอ้ยมีข้าวไข่เจียวไหมคะ
ลูกคนไหน
คือโดยปกติแล้วพี่พี่ดารามาบ้านเนี่ย นอกจากหนูไม่มีอะไรให้กินเนี่ยต้องหิ้วอะไรมาให้ด้วย
แต่ก่อนเนี่ย เจอกันเนี่ย ตอนนั้นลูกคนเดียว
ที่เรานั่งพูดกันเรื่องผู้ชายไง
ใช่ใช่ แล้วตอนนี้เป็นไงลูกสอง
ยังแซ่บเหมือนเดิมเอาเวลาไหนก่อน
เอาอีกปะ
ฮะ
เอาอีกปะ
ถ้าตอนนี้ยัง
จะเอกครั
เออเอาหนูจับเวลาต่อนะ
บ วันนี้ก็เจอยูจินเลย
ได้ได้ได้มันแกไม่ให้กดเวลาสักที
ยูจินเขินยังยูจินเขินเขินไปแล้ว
เขินเป็นแล้วเมื่อวานเจอพี่พีพี่ทีเนี่ยเดี๋ยวได้เจอน้องอ่ะ
โอ้ย
ยูจินอยู่นะอ่ะไปเวลาแล้ว
อ่ะลงอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมมันจะเบลอร่องแก้มทันที
อืม อืม
แล้วหน้าที่รู้สึกว่าวาวไม่มีละ
ปกติปกติเท่าไหร่ปกติ
ปกติไม่รู้เท่าไหร่แต่วันนี้สามสี่เก้าเท่ากัน
เก้าศูนย์
ฮะ
เก้าเก้าศูนย์ อ๋อ ลดหกร้อยบาทเหรอ ลดหกร้อยกว่าบาทพี่
เก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเหลือสามสี่เก้าตกใจหน่อยเวลาลดเก้าร้อยเก้าสิบเหลือสามสี่เก้าอ่ะ
ว้าย ไม่เคยเกิดขึ้นเกิดขึ้นในไลฟ์นี้เท่านั้น
โอ้ ย เอ อเฮ้ยราคาเต็มก็ไม่เตรียมมาด้วย
เฮ้ย เฮ้ยราคาเต็มเท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้สามสี่เก้า
เออ
ไปเลยจ้ะแถมกันแดดเหมือนเดิม
แต่ตอนนี้ลูกค้ากดได้สามหนึ่งเก้าคูปองสี่โมง
เอาเหรออ่ะรีบกด่เลยสามหนึ่งเก้าแป้งนะจ๊ะแป้งคุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วที่สำคัญเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวมากเพราะว่าปกติคนที่เป็นสิวจะไม่กล้าใช้แป้งพับผสมรองพื้นเพราะมันจะอุดตัน
ใช อืม มีกี่เบอร์จ๊ะ อืม อุ้ยไม่กล้าว่ะ อุ้ยไม่กล้าว่ะ
เธอไม่มีสิว
อ๋อโอเคไป
หน้าหน้าทองตอนเนี้ย
อืมหน้าหน้าทอง <laughs> โอ้โห ปาดเดียวอ่ะตกใจหน่อยสิทำไมล่ะโอ้โหมันติดดีนี่
ทำไม โอ้โหทำไม
ปาดเดียวเลย
มันติดดีดิมขูดหนาขนาดนั้นอะ อ่ะเบอร์หน่อยเราเบอร์หน่อยอุ้ยเธอ
ฮะ
เอาจริงๆเข้ากับผิวของเธอ
อ่ะ เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์หนึ่ง
เบอร์อะไรศูนย์หนึ่งอ่ะลองของปุ้ยเบอร์ศูนย์หนึ่งเหมือนกัน
ดีมากตอนนี้ลูกค้ากดได้สามหนึ่งห้านะเวลาจะหมดแล้วนะรีบจิ้มนะ
เฮ้ย มันกลืนไปกับผิวเลยนั่นแปลว่าไม่ว่าจะเฉดผิวสีไหนก็คือแป้งเนี่ยไม่ลอยไม่โป๊ะ
ใช่ เลิศจึ้งและหน้าพี่ตอนนี้พอเติมแป้งเข้าไปคือมีความแบบ ฉ่ำ glow มากผิว glow ผิวกระจกอ่ะแกทาแล้วแกผิวเหมือนแบบผิวกระจกเลยผิวดี
เธอไปล้างหน้ากลับมาเดินออก
ผิวสวย ล่าสุดกูไปอ่านของม้อยเป็นแป้งอ่านของแป้งเป็นม้อยละ ทาทับสิวได้ไม่อุดตันเออผิวสวยแบบเคาน์เตอร์แบรนด์คุมมันไม่หนาไม่หยาไม่ลอยนะคะกดในตะกร้าได้เลยนะคะผิวผิวสองสีใช้เบอร์ไหนคะ
ตอนนี้ไปที่เท่าไหร่แล้วคะ กดเลยจ้า
ให้สุดเด้ให้สุดเด้ให้สุดเด้
เฮ้ยกูมาแล้ว
ตั้งแต่ดังเป็นกระแสเนี่ยมาทำงานไม่ตรงต่อเวลาเลย
ใช
เออ่
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยนั่งอยู่ทั้งวันทั้งคืนพอตอนนี้เริ่มรับงานแล้วก็มาช้า
ได้ จริงโอ้โห
มึงนี่นะ
กูยังไม่พูดอะไรเลย
กูด่ายายปุ้ย
เออ
ทักไลน์ไปไม่ตอบแต่ก่อนเจ๊เจ๊มีเรื่อง
ไอ้ กูไม่ได้
ไม่ได้
ตากล้องเขีย
มึงจะให้กูตอบยังไงล่ะเออมึงจะให้กูตอบยังไงล่ะเจ๊
อ่ะโอเคโอเค แม่หนูแบบยุ่งมากเลยเดี๋ยวหาคิวให้นะ
เออ
ก็ไม่ล่ะก็เลยบอกว่าคุยกับเจ๊กันค่ะ
อ่ะหนูหยุดเวลาให้พี่ทักทายกันก่อนอะ
เอออะ
ไม่ทักหรอก
เอาไปต่อไปไป
เออเฮ้ยทักหน่อยทักหน่อยตอนนี้
เอาหยุดเวลาเออ
ดังละอ่ะเออสนิท
อืมสนิทละ
แค่นี้เหรอเป็นจะสนิทแล้ว
สนิทละ
สนิทละสนิทละ
สนิทแล้วคนสนิทไม่นางชอบแบบว่าออกตัวแทนฉันเวลามีดรามงดราม่าอะไร
อ่าเช่นเรื่องอะไรดราม่าอะไร
อย่างครั้งลูกคนแรกไม่เปิดหน้าลูกอย่างนี้ก็แบบเออมันเป็นยังไงคุยกันว่าไปลงลงโรงเรียนแล้วมันก็ต้อง
อืม
เหมือนแบบ
อ๋อ
เออ
คนอื่นถ่ายรูปลูกเรานู่นนี่นั่นเราก็เลยเออเปิดก็เปิดนะนี่ก็แบบสภาพจิตใจไม่ดีเนาะแม่ลูกอ่อนเยนนี่ก็แก้ข่าวให้พูดให้
โอ้ยเล
เอิอ
ศเขาบอกว่าเทียบสีแป้งสามสีให้ดูหน่อย
อ่ะ
อ่ะเทียบ
มาจ้ะ นี่นะคะสีแรกเบอร์อะไรเนี่ยเจ๊
ทักลูกฉันยัง
ทักแล
ทัก้แล้ว
วทักหลานแล้วจุ๊บหลานแล้ว
อ่านี่เบอร์หนึ่ง
จุบด้วยหรอ
จุ๊บหลานแล้ว
เนี่ยมึงต้องใช้เลยบูมกูจะบอกเลยนะ
อืม
เบอร์หนึ่ง
ว่า แป้ง ปกปิดขนาดเนี้ยเดี๋ยวดูเราจะกบหลุมตรงไหนนะสามเสนป้าที่ที่มันหลุมถนนถล่มอะตรงไหนนะสามเสนหรอ
อ่ะ อุ้ย อ่ะเจ๊
อ่ะอันนี้คือเหตุการณ์สมมุติสมมุติว่าถนนพังอ่ะเป็นหลุม
อันนี้เบอร์สาม
ครับ
เบอร์สามจะเป็นแบบนี้จะเข้มเข้มนิดนึง
โอ้ยแอนจะบินแล้ว
เอางี้หนูเปิดให้ดูสามเฉดทุกคนก็จะเห็นชัดอ่ะพี่หนูขออนุญาตค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ดู หนึ่งอ๋อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มึงไปหาหมอเหอะจริงไปไปหาหมอ
เขาคุยกันเมืองแกบอกให้กูปิดฟิลเตอร์ตั้งแต่เริ่มไลฟ์เลย
อ๋อเหรอ
กูบอกกูไม่เคยใส่
ใช่เพราะว่าวันนี้เรามาในงานของผิวเราจะต้องแบบว่าเปิดไปเลย
เออ
มีสามเบอร์อะ
จริงๆกวินชอบบอกให้ปิดไฟด้วยนะเพราะว่า
อ๋อไม่เป็นไร
หน้าฉันสว่างได้ด้วยตัวเอง
อืม เออ
หลังจากที่ใช้สกินซิสต้า
เออ
เจ๊มึงเห็นไหมเนี่ยมึงเอาสคบวางไว้สิ
<laughs> เนี่ยหนึ่งสองสามดูเอาเองค่ะสามเบอร์
เออ
เอาเบอร์ไหนคือเอาไปเลยแล้วหน้าพี่ปุ้ยคือสวยมาก
เธอใช้เบอร์อะไรอ่ะผิวอ่ะเธอต้องวิเคราะห์หน่อย
ฉันใช้เบอร์ศูนย์หนึ่ง
เจนนี่ใช้เบอร์อะไรอ่ะผิวเจนนี่
เมื่อกี้เบอร์หนึ่ง
จริงๆศูนย์หนึ่ง
อุ๊ย
เบอร์เดียวกันงงปะ
แล้วกูอ่ะเจ๊
อย่าใช้มึงเดี๋ยวแบรนด์เขาตกต่ำมึงไม่ต้องเออ
ชอบป่ะ
จริง
ชอบชอบ
มึง
อ่ะอีกสี่นาทีอ่ะหนูให้อีกร้อย
อาบน้ำ กูว่ามึงต้องอาบน้ำก่อน
หนูให้อีกร้อยตลับให้อีกร้อยตลับไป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 ตัว moisture retinol ใช้ได้อายุสิบห้าปีขึ้นไปนะคะลูกค้าถามเข้ามาแล้วก็มันอ่อนโยนทารอบดวงตาได้ด้วยใครที่ดูพวกเรามาสามวันติดเก้าวันติดเนี่ยเอาไปทารอบดวงตาได้เลย
อืม
เพราะเธอใช้อยู่ตั้งแต่ไลฟ์ใช่ไหม
ใช่
เออ
ทุกวัน
เออต่อไปนี้ต่อไปนี้บูมเจนจะใช้กันทุกวัน
เออ ทุกวัน
อ่
ค่
เออ
า
ะ
เพราะว่าต้องไลฟ์อีกนาน
ใช่ค่ะต้องอะไรอีก
เอาเหลือสามสิบเก้าวินะคะให้กดอีกหนึ่งร้อยชิ้นจะเอามอยหรือแป้ง
เอาเลยกดเลยค่ะทั้งแป้งแล้วก็เซรั่มจริงๆราคาเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นซื้อไปลองลองใช้
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ดีอ่ะไม่ต้องอีกเลยแต่
คิวดารา
ยืนยันว่าของดีจริงๆแล้วเขาเข้าอะไรนะเข้าอะไรนะ
คิวดาราเขียนมาหน่อยสิ ไอ พี โอ มหาชนแล้ว
มหาชนแล้วนั่นแปลว่ายอดเติบโตแปลว่าสินค้าดี
เออ
อืม ถ้าไม่มีถ้าไม่ดีคุณปุ้ยไม่รับรีวิวค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนเรื่องเยอะเม็ดเยอะเป็นคนลำไยเป็นคนแบบเม็ด
เป็นคนคาร์ดเป็นคนคาร์ด
เป็นคนคัดเป็นคนที่รู้สึกว่าอะไรไม่ดีไม่เอาเลยเพราะว่าเอ่อพี่ปุ้ยเป็นคนบอกบูมว่าบูม
เอาเอาค่ะเอาค่ะตอนนี้เอาค่ะเยอะเม็ดเยอะไม่เป็นไร
เอาเจ้
อ๋อพูดเล่น
เอาหมด
ไม่นี่เป็นคนที่ชอบลองใช้ของแล้วก็เอามารีวิวเราจะได้รู้ว่าผลของมันเป็นยังไงเพราะว่าตัวเราอ่ะมันต้องใส่ความน่าเชื่อถือนึกว่าถ้าของไม่ดีขายไปแล้วโดนโดน
อืม ถูก
คนก็ไม่กลับมาจ้างเราเหมือนกันมันกระทบกันเป็นทอดๆแหละ
อ่า
อืม
พี่ทำอะไรน่ะ
กดไลค์ให้ไง
กดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็น
เป็นอยู่เห็นไหม
ตอนเนี้ยห้าล้านแล้ว
นี่คือพีชีพนะคะพีชีพพี่ชายคือพีชีพมาก
มีของกินไหมวันนี้
คิดถึงอ่ะ นี่ไปไหนมาทำไมมาช้า
คิดถึงสุดใจ หืม
ทำงานเหรอ
ไม่
มึงไปเป็นอาจงอาจารย์อะไรกับเขาอ่ะงง
เป็นอยู่แล้วเป็นตั้งนานแล้วใช่มึงเป็นอาจารย์อ่าเป็นอาจารย์พิเศษสอน
จริงเหรอ
ไปล้างบ้านทัวร์ยัง
ที่มหาลัยหอการค้าไทย
สอนเกี่ยวกับการตลาดอะไรเงี้ยเหรอ
อย่าลืมเด็ดขาด
ใช่ marketing สอนปีสามสอนเด็กปีสาม
เลิศ
ฉันเป็นอาจารย์ฉันจบปริญญาตรีแล้วก็ต่อโทที่นั่นแล้วก็คิดว่าจะต่อด็อกเตอร์ต่อ
อาจารย์ใหญ่
yes
อาจารย์ใหญ่
อาจารย์
มึงจะเป็นอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ กูรอวันที่มึงเป็นอาจารย์ใหญ่ จริง จริง
ขอบคุณนะเจ้
จริง
จะไม่โดนทะลุทะลวงเหรอแม่
ขอบคุณนะ อืม
ชอบปะ
นะอ่ะ
เออ
ชอบปะ
ชอบ
มึงหมาอยู่กับใครมึงมาไลฟ์สามสี่วันกูถามมันกูอยากรู้
อืม
แม่หมาเขาก็มีคนดูเขาเขาเข้าใจ
อ๋อเขามีพี่เลี้ยงแล้ว แต่ก่อนถามกูหมามันเลี้ยงไงวะไม่เคยเลี้ยงหมาเลยแต่อยากทำบุญ ตอนนี้หมามีพี่เลี้ยง
สวยมากสวยมาก ผิวโกผิวกระจกนะเปิดไฟให้ผิวเลยนะตัวเนี้ยอ่อนโยนแล้วก็ทารอบดวงตาได้นะคะโปรวันนี้ราคา
ครับ ครับลูกครับ เตียงไซอันหรอ
ได้ได้ได้กันแดดด้วยเหรอ
ได้กันแดด
แป้งตลับก็ได้กันแดดด้วยอุ้ย
เอ้าแล้วยอดมันหยุดได้ยังไงอ่ะ หรือว่ามัน
ยังไม่หยุดหนูนี่วิ่งอยู่นี่
อ๋อนี่
เฮ้ยโอ้ยเลิศ
นี่ว้าย อีกนิดเดียว
นี่
อีกนิดเดียวแสนห้า
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
แสนห้า
ทุกคนทุกคนทุกคนอ่ะ
ทำไมคะ
ให้กันแดดด้วย
ให้กันแดด
ใช่
โอ้ยเลิศอยู่นะ
อ่ะ
สามซอง
แป้งตลับให้กันแดด
สามซอง
เรตินอลให้กันแดดด้วย
อืม
สามซองครับสามซอง
เออไหนพี่ลองขายสิพี่ดู
โอ้
อ่าพี่กวิน
อ่ะอยากให้กวิน
โห
พี่กวินขายหน่อยเร็ว
ลองอยากให้กวินลองขายอ่ะเธอ
ขายแบบเรียวๆเลยขายแบบเรียวๆเล
Skin Skin Sister Moisturizer Retinol Vitamin C ผมยัง
ย
เออ
ไม่รู้เลยว่า retinol คืออะไรเธอ retinol คืออะไร
เธอเท่มากเลยตอนเธอพูดภาษาอังกฤษอะเอาอีก
อุ้ย
อ่า
มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
อุ้ยเต้มึงดูสิเขารักกันนะมึง
มีส่วนผสมอะไรบ้างเธอพูดไปเลยพูดไปเลยที่รัก
รักกันค่ะ
พูดไปเลยที่รัก
Skin เฮ้ยอย่าเดี๋ยวลูกคนที่สามมามันเหนื่อยแล้วด้วย
พูดไปเลยเร็วเร็วที่รักพูดดิ
Skin brightening, uh, three times natural retinol, vitamin C, collagen, and moisturizer. It's good for your skin, and you can use it uh, since you are fifteen until you go into a
มัวไหม
an adult woman.
เธอหน้าเหมือนนายแบบนิวเยียเลย
ใครนะ
ขายของขายของ
ขายของขายของหน่อย
ไม่ได้ขายผัวเนาะขายของ
ขายของหน่อย
ไปไปไป อาอาเก้าแสนไปกับแบรนด์ของ
สกินซิสตา
Skin Star ครับ
เออจำได้จำได้แค่อยากว่าพี่พูดได้หรือเปล่า
เย้
แล้วแล้วแล้วเขาเขาบอกด้วยนะว่าเราสามารถที่จะแบบผู้หญิงสามารถใช้ตั้งแต่อายุสิบห้าจนถึงอายุเยอะได้ด้วย
ตั้งแต่เริ่มเป็นเมนจนหมดเมน ใช้ได้
พี่มีเมนอีกไหม
คิดว่ามีอยู่
มาเหอะเมนอะมาเหอะ
<laughs> ทุกวันนี้ลุ้นขอให้มาเถอะเมนลุ้นทุกเดือนเลย
ถ้า ถ้า ถ้าถ้าถ้าไม่มานี่
เออ
สาม
แต่ก็
เอาอีกปะ
เออ
ดีนะสามกำลังดี
เอาอีกปะ
เหรอ
โอ้
สามกำลังดี
ไม่สาม
สอง
อืม
ไม่เธอผัวเธอต้องได้ลูกชาย
กำลัง
คือเขาอยากได้ผู้ชายมากแต่ว่าหนูแล้วหนูท้องนั่งอะไรให้พี่ๆอย่างเงี้ยเออกดเลยค่ะลูกค้าเออ
อ้าวครีมทาท้องไง
เออว่ะ
ไม่ไม่แต่ที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นนะไลฟ์วันสุดท้ายนะไลฟ์ยันวัน
เออ
ก็ผ่าตัดเสร็จก็เสร็จก็อะไรเลย
สุดท้ายก่อนคลอด ไลฟ์เลย
อ่ะโอเคนะตอนนี้ขายได้ห้าแสนขอบคุณสกินซิ
เออ
ขอบคุณนะค
ต้าค่ะ
เก้า เก้า
ะเก้าสิบ
ของลูกค้าด้วย อ่ะ นี่มีลูกค้ากางเกงด้วยเมื่อกี้
แต่เนี่ย
อ๋อ
เออทั้งหมดนะคะหนึ่งพันแปดร้อยชิ้นอีกร้อยชิ้นไหม
ไปอีกร้อยชิ้นอีก
หนูอยากได้ค่า
อีกร้อย
ร้อยชิ้น
คอมไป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 
ชิ้นไหมสกินซิสต้านะคะแบรนด์ที่เก่งเรื่องผิวเรื่องสิวแพ้ง่ายนะคะมาเลยค่ะกดไปอีกค่ะกดไปให้ได้เท่าไหร่อ่ะให้อีกสักร้อยร้อยออเดอร์แจ๊คคุณร้อยออเดอร์ร้อยออเดอร์
เอาร้อยออเดอร์มาไป
ร้อยออเดอร์
ร้อยออเดอร์
เออ
กดครับกดครับผมกดเลยครับผมแงนแงนกดครับผม
เริ่มละเริ่มละ
แงนแงน
เอออ่านี่อ่ะพี่ขายแบบน้ำไหลไฟดับเขาดาวหนึ่งล้านไป
เออ
เออเอามามา
กับพี่เลยปะ
ขายแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องหายใจค่ะคุณปุ้ย
เขาดาวหนึ่งล้านไปกับพี่ปุ้ยเลย
อ่ะมาค่ะตัวนี้นะคะ Moisture Retinol นะคะอันนี้สำหรับคนที่ต้องการผลัดเซลล์ผิวแบบอย่างอ่อนโยนแล้วก็ smooth ที่สุดแล้วก็มันก็มีคอลลาเจนแล้วก็วิตซีด้วยเพราะฉะนั้นช่วยในเรื่องความกระจ่างใสแล้วก็ผิวแน่นผิวเด็ก
ให้กันแดดไปด้วยอีกสามซอง
ให้กันแดดไปอีกสามซองนะคะในราคาสามสี่เก้าซึ่งราคา
สี่ชิ้น
ราคานี้หาไม่ได้แล้วปกติราคาเท่าไหร่คะ
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้าอ่ะวันนี้ลดไปเลยครึ่งหนึ่งแล้วก็แถมกันแดดให้ไปทดลองใช้อีกสามซองทั้งหมดสี่ชิ้นในราคาสามสี่เก้า
เลิศ
กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 นะคะ
เออ
ก็คือกันกันกระสุนได้ด้วยล่ะกูว่าถ้าเกิด
โอ้
เอฟ พี เอฟ ขนาดเนี้ยอะ
สวัสดีสคบค่ะ
เออ
เออเผื่อ มึงเนี่ยผู้ปกครองย่านนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
มากันหมดเลยนะคะ
โอเคค่ะอ่ะต่อไปนะคะเป็นงานแป้งจะบอกว่าหลัง
เออ
เออ
จากที่เราผิวดีแล้วเนี่ยใครที่ยังมีเหลือร่องรอยของหลุมสิวอะไรอยู่อย่างเช่นอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
อืม
ค่ะ
สามารถโบกแป้งผสมรองพื้นไปได้เลยซึ่งคนที่เป็นสิวเป็นอุดตันใช้ได้มันจะไม่เพิ่มความสะสมหรือไม่ทำให้ก่อเกิดสิวเพิ่มนะคะตัวนี้จะบอกว่าคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ
อืม
ราคาผิวสุผิวสวยในราคาน่ารักน่ารักแต่คุณภาพ counter brand อ่ะมีสารสกัดของสกินแคร์ซึ่งเป็นสารสกัดสกินแคร์ที่ในปริมาณที่เทียบเท่ากับบำรุงแบบจัดเต็มเต็มเต็มเลยเอามาผสมในแป้งแล้วเขาก็
เออ
ทาทับสิวได้
อ่าจะล้านแล้วจะล้านแล้วเร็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 ว
เริ่มหนังนะข่าว
อ่ะจะบอกว่าความปกปิดแค่ไหนกบสีปากบูมตอนนี้สีปากบูมซีดมากเหมือนมึงแดกแป้งมัน มึงน่ารักเกิน
เออเจ๊ ไม่ก็ทำไงเจ๊บอกปกปิดไงแล้วก็ปกปิดให้ดูเลยเนี่ยนะ
มึงจะเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วนะ ว่า
ใกล้ละใกล้ละ
เป็นอาจารย์ใหญ่แล้ว
นะครับปกปิดดีมาก
กบปิดกบกบสีปาก
เอออ่ะสามหมื่นสุดท้ายใครจะซื้อ
อืม มาเขาเราสามหมื่นสุดท้ายค่ะ
Moisture Retinol หรือว่าแป้งตลับนะคะ กดได้เลยนะคะ ทั้งคู่ให้กันแดดไปอีกสามซองก็คือสี่ชิ้นในราคาที่จับถึงจับต้องได้สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ
จาก อืม
ก็คือได้กันแดดอีกสามซองอะมึง
เล
กันแดดซองหินึ่งเนี่ยก็เกือบร้อย
ศ
สามร้อยสี่สิบเก้าไม่ใช่ได้แค่สินค้าไปแต่ว่าได้งานผิวระดับ
นะ
เ
ดารา
เอ
ฮอลลี
อ
อ
วูด
นี่ไปลองดีบูดละพี่กู เนาะจัดมาด้วยนะ น้ำอะไรกับของน้องด้วย พี่กูออกนอกโลกแล้วดีไม่บอกดาราอวกาศ อืม
เอาแล้วนะอ่ะ
เอออ่าอ่า
แล้วก็มีอะไรอีกคะสามตัวละมาเร็วๆเร็วๆจะเข้าดาวไปด้วยกันนะคะ
แต่อีกหมื่นเจ็ดอีกหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดได้ล้านหนึ่งแล้
ไอ้หมื่นเจ็ดได้ล้าน
กวินร้อง
ว
หนึ่งค่ะ
เพลง
จริงๆ คือต้องบอกก่อนนะว่าถ้าใครติดตามคุณปุ้ยเนี่ยค่ะพี่ปุ้ยเจ๊ปุ้ยเนี่ยจะรู้ว่าแกเป็นคนที่คัดแบรนด์มากแกเป็นคนที่คัดแบรนด์มากกว่าจะรับแต่ละแบรนด์ได้แกแกเอามาใช้ก่อน
ถ้าจ่ายถ้าจ่ายถึงก็มา
เอ
อ่ะ
อี
อ
คัด
เจ้
คัดเป็นตัวเลข
ไม่พอจ่ายปุ๊บก็ต้องเริ่มใช้สิ
ไม่ไม่สกินซิซ่า ใช่ฉันอะใช้สกินซิซ่ามาโดยตลอดแล้วก็คือมีความผูกพัน
ใช่
บูมเอาหัวหลบนิดนึง
กับแบรนด์นี้พอ สมควร เพราะฉะนั้นอะก็คือ
เออเฮ้ยหนึ่งล้านพี่กวินจะหนึ่งล้านแล้วด้านหลังอะ
ถ้าถ้าถ้าหนึ่งล้านกวินกวินร้องเพลง อย่าบังเลขอย่าบังเลข อีโบมหัวบ้านอีโบม
อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ กวินร้องเพลงไหม
เอาร้องเพลงอ่ะพี่ก็พี่ร้องเพลงหน่อยจ้ามา
มีคนพิมพ์ว่ากวินร้องเพลง
มามามาพี่เอาร้อง
เอ่อ
เธอ
หน่อยพี่ เดี๋ยวหนูเอาของทางบ้านมารอพี่ร้องไปรอเลย
เราร้องเลยร้องเลย
จังใดก็บ่ฮู้เดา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 ไม่เอาเพลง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 ดีๆก็ได้
อ่าอ่าอ่า มันเรียกมาอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หน่อยเอาร้องเพลงก่อน
อ่าเราร้องเพลงเราร้องเพลง
อ่ะ Rocket to the Moon อ่ะ Rocket to the Moon ดูจะได้ลองด้วยได้
เอาร้องแล้วพี่
อ่ะมาร้องด้วยกัน เอาเพลงเพลงเพลงอันที่แฟนชอบได้ไหม
เอาว่า